สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้พี่น้องอยู่กับ เนติ Channel นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ได้เมนู อีสานนะครับ เมนูบ้านๆนะครับ เป็นเมนู สมุนไพรนะพี่น้องครับ มื้อนี้สิ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือหอยนะครับ ผม หอย จูบบ้านเฮานะครับ หรือว่าหอยขมเนาะพี่น้องครับ เป็นวัตถุดิบหลักนะครับ พี่น้อง นะครับ ส่วนประกอบมันก็สิมีพวกผักนะครับ ผักอ่า ที่เลือดบานเฮ้านะครับ หรือใบชะพูนะพี่น้องใบชะพูครับ ใบชะพู นะครับ ผักชีลาวนะครับผักชีลาวใส่ นะครับ หอมบัว นะครับ แล้วก็เป็นใบอ่า มะกรูดนะครับ เพิ่ม รสชาตินะครับ เพิ่มรสชาติ ความหอมนะครับ แล้วก็ตะไคร้ นะครับตะไคร้ แล้วก็พริกแกงนะครับ หรือว่า พริกตำใส่อันกระเทียมแล้วก็ หอมหัวหอมแดงนะพี่น้องครับหอมแดง นะครับ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูอ่อมหอยนะครับสู่พี่น้องนะครับสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้ก็สิเฮ็ดเป็นคลิป เฮ็ดอ่อมหอยนะครับให้พี่น้องคิดฮอดบรรยากาศบ้านๆเฮาเนาะครับ เดี๋ยวลงมือเฮ็ดเลยนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ขออนุญาตเป็นเตาไฟฟ้าครับ เตาไฟฟ้าพี่น้อง ที่ตั้งใส่หม้อไฟฟ้านะครับ ตั้ง ปึ๊บ แล้วพี่น้องเดี๋ยวเห็นด้วยนะครับ ใส่ ก่อนอื่นก็ หยอดน้ำจักหน่อยครับ หยอดน้ำพ่อคุกคิกคุกคิกครับพี่น้องครับ เปิด เตาแก๊ส เปิดเตาไฟฟ้าพี่น้องขอโทษนะครับเตาไฟฟ้าแล้วก็ไปเลือกเมนู ต้มนะครับ แล้วก็ใส่ หอยลงไปเลยนะครับ เพราะว่าคือหอยนี่ สูตรนี่ <laughs> บ่ได้อัน ต้อยก้นนะพี่น้องเด้อบ่ได้ซับก้นเนาะครับบ่ได้ซับก้นเนาะครับบ่ได้อันนั้นเลยเอาใส่แบบนี้คุณครูเฮ็ดสูตรนี้นะครับ นะเฮ็ดสูตรนี่เอ่อบ่ต้อยก้นนะพี่น้อง เพราะการต้นหอยนี่ต้อง ต้องไอ้ ต้อยก้นเนาะครับเนาะอืม แล้วก็ใส่ เฮ็ดง่ายๆไปเลยครับใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไปครับพริกที่เราเตรียมมาพริกแกงนี่แหละเตรียมมาแล้วใส่ไปนะครับ ผักเนี่ย ใส่ที่หลังนะครับขัวจักหน่อย คือหอยนี่สุกง่ายอยู่แล้วนะครับผมเท่ากับขัวใส่เวลาขัวหน่อยนึงนะครับแล้วก็ค่อยเอาผักใส่นะครับ เดี๋ยวผู้เริ่มทับพี่เดี๋ยวทับพี่กันครับพี่น้อง เลยนะครับทับ ทับพี่หักพี่น้อง การหักใส่นะครับ พี่น้องครับคนเลยครับใส่ไฟประพอประมาณครับ พี่น้องเห็นว่าควันกำลังขึ้นครับ ถ้าเขาขัวโดน ถ้าขัวโดนนะครับหอยนี่ก็สิจอยนะครับพี่น้องหัวมันสิบ่เต็มครับพี่น้องต้องเฮ็ดกาเบิ้งคือว่าเบิ้งว่ามันสุกพอดีนะครับ กามันสุกแล้วก็สามารถใส่ได้ คือบ่ได้เฮ็ดโดนครับ นะครับแล้วก็สิปรุงนะครับปรุงรสเลยนะครับเพื่อว่า หอยมันจะสิบ่อัน จอยนะพี่น้องให้มันเข้าซึมกับตัวหอยนะครับ ใส่ผงนัวก่อนพี่น้องผงนัวครับ อืม ใส่ พอประมาณครับ ผงนัวพอพอครับใส่เพิ่มรสชาติด้วยรส รสดีครับผม ตามด้วยขาดไม่ได้ครับน้ำปลาเอ้ย น้ำปลาของน้ำปลาแหละแต่ว่าปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลาร้าใส่นะครับตวงจักหน่อยน้ำปลาร้า ครับใส่ประมาณจักนี่ครับ ใส่เอากินครับ แต่แต่บางคนก็มักนะครับก็ใส่หลายก็ได้นะครับพี่น้องครับ น้ำปลาร้าตามด้วย น้ำปลานะครับพี่น้อง ใส่ประมาณครึ่งครึ่งช้อนนะครับหรือว่าช้อนโต๊ะนี่นะพี่น้อง นะครับพี่น้องกับข้นครับ แค่นี้ก็สุกแล้วเนี่ยครับพี่น้องครับใส่เวลาบ่ถึง เอ่อ ห้านาทีเนาะเมนูเนี่ยผมว่า สามารถกินได้ครับถ้าไฟเดือดๆนะครับ เร่งไฟอยู่ตัวนี้มันสามารถเร่งไฟได้ครับ ปรับได้อุณหภูมิไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับขอโทษนะครับเนี่ยเร่งไปได้ ขออภัยพี่น้องเด้อครับอัน เดี๋ยวไ่เห็นปันไดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมขยับมากก่อนให้พี่น้องเห็นนะครับ เดี๋ยวไ่เห็นอ่าจังซี่น่าจะ เห็นที่สุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่อมหอยนะครับขาดบ่ได้ก็คือ ข้าวเบียร์เนาะพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นข้าวเบื่อนะครับคือเป็นข้าวเหนียวปั้น ตะตะเกาเนี่ยเพิ่นใส่ข้าวเหนียวปั้นแล้วก็ ใส่การเจียวนะครับเจียวเจียว นะครับกับไฟนะพี่น้องให้มันแบบไหม้ดำๆน่ะให้มัน แล้วก็เพิ่นก็เอาไปตำให้มันเหนียวๆนะครับเพิ่มเพิ่มนะครับความเหนียวเพิ่มรสชาติแต่ว่าผมจะใส่เป็นสูตร ตัวนี้เป็นข้าวคั่วนะพี่น้องครับเพิ่มเพียงให้มันเหนียวนะครับเหนียวตุยๆนะครับ ใส่พอดีจักหน่อยนะครับไม่ใส่หลายนะครับ เป็นข้าวคั่วโอ้หอมครับ หอมหอมกินตอนนี้กำลังหอมครับผม ใส่เข้าไป กินไปก่อนข้าวคั่ว คนครับ เป็นอย่างคือใส่ข้าวคั่วก็เพื่อว่าให้มัน ให้มันละลายนะครับพี่น้องให้มันละลายกับเวลา ให้มันพอดีกันครับให้มันลงโตกันครับกับอัน กับหอยสุกครับเพราะว่าหอยเนี่ยมันขั่วแป๊บเดียวครับ ถ้าโดนไปมันก็ จอยมันกับบ่มีหมองกินครับผม ในตอนนี้พี่น้องก็ สูตรของคุณครูก็คือใส่ผักได้เลยครับเดี๋ยวผมจะใส่ โอ้หรือเออใส่ครับใส่ตะไคร้เข้าไป ตะไคร้กระฉีกเล็กน้อย จริงๆข้าวโขกกับกับพริกแกงไปเลยก็ได้ครับผมนะครับ จะคุณครูเฮ็ดสูตรนี่นะครับผมอ่าเฮ็ดสูตรนี่ใส่ลงไปครับเพิ่มความหอมนะครับผม ทุกอย่างเนี่ยก็เป็น เป็นสมุนไพรได้พี่น้องเด้อนะครับมีประโยชน์หมดนะครับเนี่ยแก้หวัดแก้ ห่อนในประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ใส่หอมบัวเข้าไป นะครับ ใส่อัน ผักคุณเลิศนี่แหละผักอีเลิศนี่แหละผักชะพูใบชะพูนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ จริงๆแล้วอ่อมอ่อมหอยเพิ่นบ่ใส่ผักหลายนะครับคุณครูสิกินผักเนาะพี่น้อง นะครับคุณครูอยากกินผักนะครับก็เลยใส่หลายๆแน่นะครับใส่เข้าไปเลยครับเนี่ย เพิ่นใส่ผักอ่อมนี่เพิ่นใส่ผักแค่นิดเดียวเพื่อเอากินครับผมเพื่อเอากิน แต่ผมอยู่ใส่แบบ ใส่หลายๆให้กินผักจุใจไปเลยครับผม หอมครับพี่น้อง หอมหอม อ่อมหอย หอยหน้าบ้านเฮาครับ จากสระ บ่ได้หอยเลี้ยงหรอกครับหอยหน้าเพิ่นเอามา ขายให้นะครับ พูดถึงหอยนี่ก็เป็นเศรษฐกิจได้เด้อครับพี่น้องผู้ใดเลี้ยงหอยนี่ก็ สร้างรายได้ได้เนาะครับ ที่คุณครูซื้อมานี่คือราคาห้าสิบบาทนะพี่น้องครับ เลี้ยงหอยเนี่ยบ่ได้ใส่ ต้นทุนหยังเลยครับผมพี่น้องบ่ได้ใส่ต้นทุนหยังเลยครับ ได้เต็มเต็มเลยครับ เขาอาจจะใส่ต้นทุนแห้งนะครับในการดูแลก็คือว่าการเวลาเขาไปเก็บผลผลิตเนาะ เขาไปงุ้มเอาจังซี่เนาะเขาไปเอาจังซี่นะครับ เลี้ยงบ่ยากพร้อมนะผมว่า นะครับเลี้ยงหอยมันเป็นธรรมชาติ อันนี้เพิ่นเอาไว้น้ำหนองธรรมชาติเพิ่นนะครับเพิ่นไปงุ้มมาขาย อืมนะครับ รสชาติ ผักก็ยุบลงแล้วครับเนี่ยผักยุบลงแล้ว อาจจะโอเคแล้วนะครับ ใส่เวลาเมนูนี่ว่าเกินสิบนาทีครับผม ถ้าเกินสิบนาทีเนี่ย โตมันสิจ่อยหมด เดี๋ยวซิมมึงกัน ซิมน้ำก่อนครับสิเติมยังอีกบ่ พี่น้องครับ บอกคำเดียวเลยว่า เป๊ะนะครับเป๊ะ นะครับบ่ต้องเพิ่มเลยครับรสชาติได้เลยนะครับปรุงทีเดียว ปรุงทีเดียวเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวให้ผักยุบลงจักหน่อยก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอากล้องมาจับให้พี่น้องเบิ่งก่อน เบิ่งใกล้ๆครับผม โอ้ลืมพี่น้องลืมสุดท้ายนะครับใบมะกรูดพี่น้องจะใส่เป็นใบก็ได้นะครับหรือจะฉีกนะครับฉีกเพิ่มความหอมมันเข้าไปครับฉีกใส่ อืม เพิ่มความหอม ครับจะได้ใส่เล็กน้อยครับ ครับ เดี๋ยวเอากล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ ครับพี่น้องครับประมาณนี้ครับผม เนี่ยอุ้ยอายไหม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับให้ ช่องเนติ Channel ด้วยครับเด้อมื้อนี้เอาอาหารบ้านๆอีสานบ้านเฮานะครับมาให้พี่น้องนะครับเพราะว่าคลิปนี้ นะครับเดี๋ยวติดตามนะครับคลิปต่อไปนะครับกับเป็นคลิปที่สองนะครับต่อเนื่องกันกับสิเฮ็ดเป็นคลิปกินนะครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ให้ กำลังใจนะครับสนับสนุนนะครับช่องเนติตลอดมานะครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับ